สวัสดีครับ พบกับผมก่อนในช่องวันผีคืนขนลุกนะครับ ก่อนจะเริ่มเล่าเรื่องวันนี้ ผมขออนุญาตเจ้าของสถานที่ รวมถึงดวงวิญญาณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกท่าน ที่อาจเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ขอผมได้เล่าเพื่อเป็นอุทาหรณ์และแบ่งปันประสบการณ์ โดยไม่มีเจตนาลบหลู่ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถ้าผมพูดสิ่งใดผิดพลาด หรือล่วงเกินไป ขอกราบขอขมาไว้ณที่นี้ด้วยครับ เรื่องนี้ครับ เป็นเรื่องของลุงผมเมื่อสมัยท่านยังเป็นหนุ่มๆ ท่านเป็นชาวเลที่เขาเรียกชาวเลที่ฝั่ง ที่เขาชอบพายเรือตัวเองออกไปตกปลาทำมาหากินแบบนี้ คือเป็นกิจวัตรของท่านแบบนั้นอยู่แล้ว คือท่านเป็นคนที่ไม่ขี้เกียจ ท่านเป็นลุงที่น่ารัก ลุงที่ผมเคารพ ท่านเป็นตัวอย่างทุกอย่างในการทำงาน ท่านเป็นคนขยันมาก ก็เป็นทุกครั้งที่ท่านออกไปต่างฝั่งต่างทะเล และสิ่งที่ท่านจะได้พบเจอหลายๆอย่าง ท่านเอากลับมาเล่าให้ฟังว่าเรื่องที่พบเจอนะลูก อย่าเอาไปบอกใครนะลูก แล้วเอาไปเป็นเรื่องเล่าได้ เล่าสนุกสนานได้ อย่าเอาไปสวดส่งวิญญาณ หรือทำให้เขาไม่ได้กลับบ้าน เพราะคนพวกนี้เขาเสียชีวิตมาอยู่ในทะเล นี่แหละครับ คนที่เสียชีวิตในทะเล และลุงผมจะเจอเรื่องอะไรหลอนๆ เราไปรับชมรับฟังได้เลยครับ เมื่อวันหนึ่ง ลุงผมในเช้าวันศุกร์นั้น ลุงผมก็เตรียมตัวซึ่งออกไปตกปลาในคืนนี้ ก็เตรียมปลาหมึก เตรียมเหยื่อ เตรียมทุกอย่าง เตรียมข้าวกับข้าวจัดใส่เรือ ทุกอย่างก็ถูกจัดใส่เรืออย่างเรียบร้อย พร้อมไม้พาย ทุกอย่างพร้อม เมื่อลุงจัดเสร็จก็กลับบ้านไป ลุงก็ไปเตรียมตัวอาบน้ำและนอนสักพัก แต่เขาก็ได้ฝันว่ามีคนมากวักมือเรียกเขา และเขา ก็สะดุ้งตื่นมา จนตกเย็นพอดี เขา ก็อาบน้ำอีกรอบ เตรียมตัวลงทะเล กินข้าวทำอะไรเสร็จ ลุง ก็เทกับข้าวที่จะต้องไปกินบนเรือในคืนนี้ให้เรียบร้อย แล้วลุง ก็สตาร์ทเรือถอยออกมา และไม่ลืมทักหลานชายอย่างผม และบอกว่า เดี๋ยวเช้ามานะ จะเอาปลาหมึกมาให้กินนะลูก ลุงเป็นคนที่รักผมมาก และเวลาท่านออกเรือไปครั้งใด ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบกินปลาหมึกมาก ทุกท่านครับ ลุงผม ทำปลาหมึกไข่เค็มได้อร่อยที่สุดเลยล่ะครับ และเมื่อผมเจอปลาหมึกไข่เค็มที่ไหน ผม ก็จะน้ำตาไหลทุกครั้ง เมื่อรำลึกถึงท่าน ท่านเป็นคนเดียวที่ ทำปลาหมึกไข่เค็มได้อร่อยมาก จริงๆครับ ในเย็นวันศุกร์นั้น ที่ลุงผมทักผมเสร็จและขับรถไปถึงเรือ ค่อยๆพายเรือออกไปประมาณ1 ชั่วโมง พอลุงรู้สึกว่าได้ที่ลุง ก็เตรียมตัวตกปลาของลุง แล้วก็ทิ้งสมอเรือลงไปในน้ำ แต่สิ่งหนึ่ง ที่ลุงไม่รู้เลย ว่าสิ่งที่เขาฝันมา และสิ่งที่เขาจะได้พบเจอ คืออะไร ลุงผมนั้นก็นั่งตกปลาประมาณ1 ชั่วโมง สักพักหนึ่ง ก็มีสิ่งหนึ่ง ดำๆลอยมา ลุง ก็มองเห็นจากไกลๆ แต่ลุงก็ไม่ได้สนใจอะไร ก็นั่งตกปลาต่อไป มองไปไกลๆก็ลอยใกล้ขึ้น ไกลขึ้น พอหันมาอีกสักพักหนึ่ง ก็ลอยใกล้ขึ้นใกล้ขึ้น พอสักพัก ก็ถูกตัวเรือ ลุง ก็เห็นร่างชายคนหนึ่ง บวมเป่ง อยู่ในน้ำ ไม่รู้ว่าถูกฆ่ามากี่วันแล้ว ลุงด้วยความที่ตกใจ ได้หยิบ เหล็กสมอเรือ และก็สาวสมอเรือขึ้นมาและก็รีบพายเรือกลับบ้านแต่ พยายามพายเรือเท่าไหร่ ก็หนีศพนี้ไม่พ้น ทำยังไง ก็หนีศพนี้ไม่พ้นสักที พายมาครึ่งชั่วโมงก็หนีศพไม่พ้น เหมือนประหนึ่งว่าเรือไม่ไปไหน และลุงก็นึกขึ้นได้ และได้พูดขึ้นว่า ถ้าจะกลับฝั่ง ก็จะให้กลับ เดี๋ยวช่วยผูกพากลับ แต่ถ้ามากะจะเอาชีวิต เดี๋ยวจะสวดร่าย กะแช่งไปตกนรก หมกไหม้เลย เมื่อสิ้นสุดคำนี้ ศพ ที่นอนคว่ำ ก็หงายขึ้นมา เหมือนให้ผูกเชือก และลุง ก็พายเรือลากศพนี้ ลากจนมาถึงฝั่ง แล้วก็แจ้งตำรวจให้มา ครับในเหตุการณ์นี้ลุงได้เจอของดีเข้าแล้ว และศพที่ลุงลากมาศพนี้คือใคร ในอีกไทม์ไลน์หนึ่ง ก่อนที่จะมาเป็นศพ ผมได้ยินลุงเล่าว่า ตำรวจสืบสวนไปว่านี่คือชาวต่างประเทศ ที่ถูกลักพาตัวมา และถูกโยนลงน้ำ ทำให้เสียชีวิต และลอยตามน้ำมาจนเจอลุง และเขาก็อยากกลับฝั่ง ไม่รู้ว่าศพนี้ลอย มากี่วันแล้ว เขา อยู่ในน้ำนี้มากี่วันแล้วไม่มีใครรู้เลย แต่ลุงผม พยายามที่จะพายกลับฝั่งแต่ทำเท่าไหร่ ก็กลับไม่ได้ แต่พอตั้งจิตจะลากเขากลับ เหมือนแบบลากนุ่น และกลับถึงฝั่ง และลุง ก็รับรู้มาว่าคนคนนี้ได้เสียชีวิตมาเพียง3 วันเอง แต่ทำไม ร่างมันใหญ่ขนาดนั้น และที่โคนขาก็หายไป เพราะว่าถูกปลาตอดไปหมด สภาพศพ พอเอามาถึงฝั่งช่างดูน่าเกลียดน่ากลัว ลูกตาไม่มี หูก็แหว่ง แล้วขึ้นอืด พอมาถึงที่ฝั่ง กลิ่นก็เริ่มออกขึ้น หนักขึ้น จนเหม็นฟุ้งไปทั่วบริเวณ จนลุงรู้สึกว่า วันนี้ไม่ออกไปตกปลาแล้ว ก็เก็บของกลับบ้านทันที ส่วนรุ่งเช้า ตำรวจก็มาที่บ้านและสอบสวนลุง ว่ามันเป็นยังไงมายังไงกันแน่ และลุง ก็เล่าเรื่องนี้ให้ฟังจนจบ และลุง ก็ไม่ได้พูดอะไรต่อไปเลย ลุงผม ก็ได้นอนตัวลงไป และหลับไปอย่างง่ายดาย และในความฝัน ลุงเห็นผู้ชาย ร่างกายกำยำ หุ่นดี หล่อ แต่ไม่มีเสื้อผ้า ก้มลงกราบลุง และบอกว่าขอบคุณนะครับลุง ที่มาส่งผม เมื่อสิ้นเสียงนั้นจบ ลุง ก็สะดุ้งตัวตื่นขึ้นมา และอยู่ดีๆ รองเท้าลุง ก็มีน้ำเปียกๆ เหมือนรอยเท้าคนมายืนอยู่ตรงนั้น แต่ปลายเท้าลุงก็เหมือนเปียกน้ำเค็มๆนิดๆ และเรื่องก็จบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าเพื่อนๆเคยมีประสบการณ์เจอผี หรือเรื่องลี้ลับอะไรแบบนี้ ลองมาแชร์ในคอมเมนต์ได้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องวันผีคืนขนลุกด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณที่ฟังจนจบ สวัสดีครับ